นี่ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ สวยมาก เนื้อสวยมากไม่ว่าจะเป็นการร้าวแตกลายงาผักชี เม็ดมวลสารหรือเนื้อใส เหมือนหยกเหมือนหินอ่อนเหมือนหินแกรนิตนี่นะฮะสวยงามมากครับพระองค์นี้นะฮะ นะครับพุทธลักษณะพุทธศิลป์เนี่ยก็สวยงามตรงตามประเด็นเรื่องพิมพ์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเราจะมาดูกันดูความเก่าของเนื้อมวลสารส่วนผสมกันนะครับนี่นะฮะดูครับ ดูฮะ ดูความเก่าความแห้งของเนื้อของมวลสารที่ผสมอยู่ในพระสมเด็จองค์นี้นะฮะ พิจารณาครับท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มที่ม้วนนะฮะเส้นซุ้มที่ม้วนนะครับเข้ามาเนี่ยจากพื้นผนังพระเนี่ยนะฮะเส้นซุ้มที่ม้วนเนี่ยนะฮะเข้ามาจากพื้นผนังพระเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะสวยงามมากนะครับ จะเห็นพระกันอยู่ลำไรนะฮะนี่พระกันอยู่ลำไรจะมีเม็ดตรงนี้ด้วยนะฮะเม็ดวัชพืชเม็ดวัชพืชเนี่ยผมจะใช้แทนคำว่าเป็นว่านก็ดีเป็นเศษไม้เศษดอกไม้ก็ดีนะฮะเป็นดอกไม้ก็ดีเนี่ยแห้งๆเนี่ยนะฮะเวลามันแห้งตัวผ่านกาลเวลานับร้อยกว่าปีมันยุบตัวเนี่ยมันจึงเป็นหลุมเป็นแอ่งแยกออกจากเนื้อพระที่เป็นปูนนะฮะที่เป็นปูนเปลือกหอยที่เป็นมวลสารนะครับอ่าเป็นดินสอพองเป็นกล้วยป่าต่างๆเนี่ยนะฮะที่เอามาตำบดผสมกันเนี่ยนะฮะมันแยกออกมาจากเนื้อมวลสารจึงเป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับเนี่ยนี่คือสัญลักษณ์เลยนะฮะนี่คือสัญลักษณ์นี่นะครับเห็นแล้วฮะนี่นะฮะนี่ครับดูรอยหลุมรอยแอ่งพวกนี้นะฮะบ่อน้ำตาการยุบย่นย่อของมวลสารต่างๆนะฮะนี่นะฮะดูเม็ดมวลสารนะครับดูฝั่งทางนี้นะฮะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเม็ดมวลสารยุบย่นย่อนะครับนี่นะฮะแยกตัวออกมาจากเนื้อพระนะครับเนี่ยเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยนะฮะผมจะเรียกเม็ดขาวๆเหล่านี้ว่าเม็ดจบกซึ่งอาจจะเป็นเม็ดพระธาตุก็ได้หรือจะเม็ดมวลสารอะไรก็ได้นะฮะแต่ผมจะเรียกว่าเม็ดจบกเพราะมันขาวๆเหมือนเม็ดจบกนะครับนี่นะฮะดูการวางแขนนะครับการวางแขนการต่อข้อศอกต่อแขนนะนะฮะอกพระอุระนะครับบ่าไหล่นะครับนี่นะฮะดูความเก่าดูความยุบย่นย่อแยกนะครับของเนื้อพระนะครับเนื้อพระนี่นะฮะจะใสแบบกังใสมากเลยนะฮะเนื้อพระเนี่ยนะฮะ ไม่ทราบว่าจะส่องเห็นไหม คงต้องยกขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวดูแบบนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เนี่ยดูครับ ดูความเก่า ขององค์พระนะครับ ของเนื้อพระ ดูเส้นพระเกศสิครับ สวยงามจริงๆมาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังนี่นะฮะจุดจ่ายตังค์เขาบอกดูด้านหลัง สมเด็จเป็นหลังเรียบนะฮะองค์นี้หลังเรียบแต่เม็ดมวลสารดูสิครับ ดูเม็ดมวลสารนะฮะ ดูเม็ดขาวๆนะครับดูรอยปูดูรอยปูพุนปลายเข็มบ่อน้ำตานะครับหลุมอุกกาบาตนะฮะ เนี่ยดู ดูครับ ดูเม็ดพวกนี้นะฮะเนี่ย รอยยุบย่นแยกเนี่ยเป็นเม็ดวัชพืชนะฮะ หรือเป็นมวลสารนะฮะ เป็นอินทรีย์วัตถุนี่นะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยเหล่านี้นะฮะเป็นอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็คือเป็นพืชนะฮะเป็นว่านเป็นดอกไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ในการทูบผมเรียกอินทรีย์วัตถุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแข็ง ของแข็งนะฮะเนี่ยไม่ขาวๆพวกนี้เป็นของแข็ง ของแข็งที่เอามาบดมาตำบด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  ใส่แล้วก็ผสมกับเนื้อพระเวลาเวลาพระแห้งแล้วจะแยกออกมาจะเห็นชัด ระหว่างเนื้อพระธรรมชาติกับ เม็ดเหล่านี้นะฮะจะแตกต่างกันนะครับ นี่ ดูด้านหลังแล้วก็อนุมานง่ายนะครับ ตัดสินได้ง่าย ตัดสินได้ง่ายๆนะครับดูด้านหลังนะฮะ นี่ครับด้านหลังนะครับองค์พระ สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาส่องดู นี่ เดี๋ยวนะฮะผมกำลังจะหาโฟกัสกล้อง นี่ครับเนื้อเนี่ยเนื้อจะเป็นฉ่ำๆเนื้อแห้งนะฮะเนื้อแห้งแต่เป็นเนื้อฉ่ำ ฉ่ำน้ำมันตังอิ้ว ฉ่ำว่าน ฉ่ำน้ำมันตังอิ้วฉ่ำว่านแล้วก็ฉ่ำกล้วยป่านะครับ เดี๋ยวนะฮะโฟกัสยังไม่ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ คงต้องขยายเพิ่มนะฮะ นี่ครับ นี่ดูเม็ดมวลสารดิฮะเนี่ย ดูความเน่า ดูความเน่าของเม็ดมวลสารเม็ดนี้นะฮะนี่นะฮะวัชพืชอินทรีย์วัตถุที่ผมเรียก พยายามจะให้โฟกัสนะฮะเดี๋ยวใจใจเย็นๆนะฮะ นี่ เนี่ยดูครับ แล้วก็ดูเนื้อพระนะฮะ นวลฉ่ำใสเลยนะฮะ นี่ดูครับ ไม่โฟกัส แต่ก็ยังพอมองเห็นนะฮะ ดูด้านหน้านะครับ นี่ ดูเนื้อพระ ไม่ชัด ใกล้ไปหรือเปล่า นี่โอเค นี่ครับดูเนื้อมวลสารของพระ เนี่ยนะฮะที่ผมบอกว่าเนื้อฉ่ำ เนื้อแห้งนะฮะ แต่ฉ่ำ สวยมากเลยนะฮะดูที่ครับ ถ้าคนส่องเป็นจะสวยกว่านี้นะฮะเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครูบาอาจารย์นะฮะที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ